ครับผมสวัสดีครับ ครับผมกับวันนี้นะครับกลับมาพบกับผมนะครับเซลล์ตังนะครับโตโยต้าขอนแก่นสาขาบ้านไผ่หรือพิทักษ์วงศ์ทาสีนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำรถใหม่นะครับเป็นรถ Yaris นะครับ X Uber นะครับคันนี้เลยนะครับสีแดงหลังคาดำนะครับคันนี้นะครับ สนนราคาอยู่ที่ 658,000 บาทนะครับมาดูเลยครับความสวยงามนะครับด้านหน้านะครับรวมชมโคมไฟก่อนนะครับเป็นไฟ LED นะครับไฟ LED Reflector นะครับมาพร้อมกับ Light Guiding ไฟวิ่งเวลากลางวันนะครับ แล้วก็ชุดด้านหน้านะครับก็จะเป็น มาพร้อมสเกิร์ตตัวใหม่ล่าสุดนะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง X Oval คันนี้เลยนะครับครับเดินมาด้านข้างครับ ด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับจะยกมีความสูงจากรถตัวเดิมอยู่ที่ 30 มิลลิเมตรหรือประมาณ 3 เซนนะครับความสูงเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อให้รถคล่องตัวขึ้นนะครับด้านหน้านี้นะครับ กระจกมองข้างรมดำนะครับสวยสดงดงามนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ ขนาดล้อนะครับตัวนี้นะครับ เป็นแบบ two-tone ปัด2สีนะครับผมขนาดอยู่ที่16 นิ้วนะครับ195/50 R16 นะครับแก้มเตี้ยเหมาะกับวัยรุ่นนะครับชอบแต่งซิ่งๆก็อย่างนี้เลยนะครับด้านข้างก็จะมีตัวสเกิร์ตด้านข้างมาพร้อมเลยนะครับแถมมากับตัวชุดรถคันนี้นะครับชุดรถคันนี้พร้อมเลยนะครับ ภายในนะครับภายในเป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับสองสี two-tone สีดำกับสีน้ำตาลเข้มนะครับเดินตะเข็บด้ายสีขาวนะครับตะเข็บด้ายสีขาวตัวนี้ นะครับ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยถึง7ใบนะครับ7ใบป้องกันความปลอดภัยพร้อมหมดเลย นะครับ ครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังนะครับเนี่ยนะครับเพิ่มความสวยงามของตัวรถคือพูดง่ายๆว่าแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ X Uber ให้นะครับคันนี้มาพร้อมเลยนะครับด้านหลังก็จะมีที่ บังนะครับด้านบังสัมภาระด้านหลังอยู่นะครับมองซูมเข้าไปนะครับจะเห็นชัดนะครับ ตัวนี้จะมีสัญลักษณ์ Toyota ครบ 60 ปีด้วยนะครับเพราะว่าเป็นรุ่น ผลิตในปีนี้ปีที่ 60 ของ Toyota เลยนะครับ ครับดูด้านหลังนะครับ เบาะด้านหลังนะครับพับ 60-40 ได้นะครับ คือพับเราสามารถพับเบาะเก็บได้ 60-40 นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น 40 ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็น 60 นะครับ ครับช่องเก็บสัมภาระเชื่อมต่อได้เวลาเรามีสัมภาระเยอะๆเราก็พับเบาะพวกนี้เก็บได้ เนาะครับ โอเค ต่อมานะครับ กระจกไฟฟ้า ทั้ง 4 บานนะครับกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานและก็มีปุ่มพับกระจกเก็บได้นะครับด้านข้างนะครับพับกระจกเก็บได้ กระจกมองหลังนะครับตั้งเป็นแบบจอยสติ๊กนะครับ ตั้งได้ทั้งซ้ายและขวาโยกเอาด้านข้างนะครับ พวงมาลัยนะครับเดี๋ยวกล้องเชิญครับ พวงมาลัยแบบ multifunction นะครับรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้เปลี่ยน track ได้นะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอเล่นเครื่องเสียงนะครับอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ Bluetooth ได้นะครับ AUX มีพร้อมช่อง AUX มาให้นะครับ และก็ช่องเสียบแฟลชไดรฟ์ฟังได้นะครับ แอร์เป็นระบบ Air Auto นะครับ Air Auto นะครับพวงมาลัยนี้เราจะสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ เกียร์นะครับส่วนเกียร์ก็จะเป็นแบบขั้นบันไดเป็นออโต้และเป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบขั้นบันได โอเคนะครับ ลองชมรถโดยรวมกันครับ คันนี้แต่งแบบลายสปอร์ตนะครับหลังคาสีดำตัวรถสีแดงนะครับให้ความสวยหรูโฉบเฉี่ยวนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถทักมาหาผมได้ที่เบอร์ 0930763437 หรือทักมาหน้าเพจ Facebook ก็ได้นะครับโตโยต้าบ้านไผ่ by เซลตังนะครับหรือติดตามช่อง YouTube ได้ที่ทาง ช่อง Tung Car ถ้ายังไงวันนี้ฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้กันครับครับผมสวัสดีครับ